สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ กมลพันธ์ ลิ้วประเสริฐ ตอนนี้เป็น Senior Machine Learning Engineer ในทีม เอ็ม แอล Engineering ค่ะ หน้าที่ความรับผิดชอบของทีม Machine Learning Engineer นะคะ คือการนำโมเดลที่ถูกพัฒนาโดยทีม เอ ไอ Research หรือทีม Data Science นำมาประยุกต์ใช้และพัฒนาใช้จริงใน Production เพื่อให้ทำให้ลูกค้าหรือ User สามารถใช้งานโมเดลเหล่านี้ได้ค่ะ ซึ่งในกระบวนการนี้ก็รวมถึงการทำโมเดล Optimization ก็คือทำยังไงให้โมเดลเล็กลงและทำงานได้เร็วขึ้น หรือการทำ เอ พี ไอ หรือทำ Infrastructure เพื่อทำให้โมเดลนี้สามารถถูกใช้งานได้ค่ะ ในหน้าที่ประจำวันแต่ละวันนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากการทำ Stand up Meeting ก็คือเรามาคุยกันว่าเมื่อวานทำอะไร วันนี้เราจะทำอะไร และมีอะไรที่ต้องติดขัดหรือแก้ไขยังไงได้บ้าง หลังจากนั้นก็จะทำงานตาม sprint ที่กำหนดไว้ค่ะ หลักๆก็จะเขียน Python เป็นภาษาหลักค่ะ แต่เพื่อนๆในทีมอาจจะมีการใช้ C plus plus หรือ Go เพื่อที่ต้องการ performance สูงสุดด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้ Machine Learning หรือ Deep Learning Framework ต่างๆ ตามแต่ที่ เอ ไอ Research หรือ Data Scientist เลือกใช้ค่ะ แล้วก็มีการใช้ ซี ไอ ซี ดี เพื่อที่ทำ Automation ในโค้ด มีการใช้ Docker และ Kubernetes สำหรับการ deploy ไปบนคลัสเตอร์ต่างๆ ค่ะ แล้วก็เลือกใช้ Cloud Computing สำหรับเป็น Infrastructure ก็จะทำงานในลักษณะของ cross functional team ก็คือในทีมที่ทำงานด้วยกันในโปรเจกต์เนี่ยประกอบด้วยหลาย ๆ ทีมด้วยกัน แต่หน้าที่หลักของ เอ็ม แอล อี ก็จะเน้น support ไปทางทีม Data Scientist และ เอ ไอ Researcher มากกว่า ในการที่จะช่วยในการทำโมเดล Training Model Optimization และการทำโมเดล Prediction ใน Engineering Department นะคะ ตอนนี้ก็ประกอบด้วย Machine Learning Engineer หรือ เอ็ม แอล อี Data Engineer หรือ ดี อี และ เอส อาร์ อี ก็คือ Site Reliability Engineer ค่ะ หน้าที่ข้อแตกต่างระหว่าง สาม ทีมสั้นๆ คือ เอ็ม แอล อี ก็จะเน้นเกี่ยวกับโมเดลเป็นหลัก เราจะเน้นทำโมเดลให้เพื่อใช้งานใน Production อย่างไร ดี อี จะเน้นเกี่ยวกับ Data Pipeline ในการทำ อี ที แอล Transform Data และทำให้ Data ไปอยู่ใน Data Warehouse ที่ถูกต้อง และ เอส อาร์ อี จะเน้นเกี่ยวกับการทำ Automation กระบวนการในการพัฒนาซอฟต์แวร์ ทำ ซี ไอ ซี ดี หรือการทำการในส่วนของ Deployment ไปอยู่ใน Infrastructure ที่ปลอดภัยและสามารถใช้งานได้อย่างมั่นคงและเสถียรค่ะ การทำ Machine Learning Workload ให้สามารถใช้งานได้ใน Production ค่ะ เพราะว่า Workload ของ Machine Learning มีการใช้ Computation มากกว่าแอปพลิเคชันทั่ว ๆ ไป ในบางครั้ง อย่างเช่นงาน Computer Vision จำเป็นต้องการใช้ จี พี ยู มาใช้งานร่วมในการประมวลผลด้วยค่ะ ในส่วนอื่น ๆ เช่น เทคโนโลยี เพราะว่ามีเทคโนโลยีใหม่ในสาย เอ ไอ เกิดขึ้นเยอะมากทุกวันจึงจำเป็นต้องตามให้ทัน และส่วนต่อมาก็คือ scalability ค่ะ บางครั้งเราจำเป็นต้องมีการรองรับสเกลคนใช้ในหลักแสนหรือหลักล้านต่อวันนะคะ ก็รองรับให้ได้ ก็จะมีการทำ automation มาใช้ร่วมกัน อย่างเช่น ซี ไอ ซี ดี หรือการใช้ เอ็ม แอล Ops ค่ะ ก็มีการทำงานแบบ Agile คือรวดเร็วเราเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แล้วก็หลักๆก็คือเป็นคนที่น่ารักและ friendly ค่ะ คือคน เอ็ม แอล อี คือน่ารักคุยกันได้ทุกคนในทีมเลย คนก็มีความ open ว่าถ้าเกิดมีปัญหาหรือติดขัดอะไรก็สามารถพิมพ์ไปหาหรือเดินไปหาเข้าทักทายคุยได้เสมอค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความน่ารัก แล้วก็ในงานกิจกรรมที่ทำร่วมกันเนี่ยเมื่อก่อนก็จะมีทีม Activity หรือบางครั้งก็จะมีการเล่นเกมร่วมกันด้วยค่ะ เราได้ทำงานร่วมกับคนที่มี mindset อยากที่จะพัฒนาหรืออยากจะเรียนรู้ในการปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดค่ะ ก็คืออันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าทำแล้วสนุกมากๆ ก็คือเราได้ทำงานในโปรเจกต์ที่ท้าทายกับคนที่แบบพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ไปกับมันด้วยกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Sertis เป็นบริษัทที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จากที่ตอนเริ่มงานบริษัทเนี่ยก็คือเป็นบริษัทขนาดเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก จนตอนนี้ก็มีการขยายเติบโตขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย รู้สึกว่าเป็นบริษัทที่ไม่หยุดนิ่งกับที่ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทำที่ Sertis แล้วรู้สึกประทับใจสำหรับใครที่สนใจร่วมงานกับ Sertis นะคะ ตอนนี้ก็มีตำแหน่งที่เปิดรับอยู่หลากหลายตำแหน่งด้วยกันค่ะ สำหรับ Engineering Department ก็เปิดรับทั้ง Machine Learning Engineer Data Engineer และ Site Reliability Engineer ค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ